สวัสดีเช้าวันที่ 20 ครับ ประดูหางดำครับ 20 วันแล้วครับ เช้ามาก็ให้อาหารแบบนี้นะครับ แย่งกันกิน แล้วก็กินอิ่มนอนกิจวัตรของเจ้าลูกไก่ประจำวันนะครับ
เจริญพรกับศรัทธาญาติโยมของเรา ก็เสียงคงจะเป็นเสียงจากทางวัด ก็เนื่องจากว่าญาติโยมส่วนใหญ่ก็รับทราบไปแล้วว่าวันนี้จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่มามีกิจกรรม มีกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับ